ลูกค้า AIS รายเดือน เช็คยอดใช้งานด้วยตัวเองได้ง่ายๆ บนมือถือ วิธีที่ หนึ่ง เช็คยอดใช้งาน โดยกด ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นพิมพ์ หนึ่ง แล้วกดตอบกลับ เพื่อเช็คยอดใช้งาน จากนั้นตอบกลับอีกครั้ง เพื่อเลือกเช็คข้อมูลที่ต้องการ ตอบกลับ หนึ่ง เพื่อเช็คยอดใช้งานที่ยังไม่ออกบิล หรือตอบกลับ สอง เพื่อเช็คแพ็กเกจคงเหลือ วิธีที่ สอง เช็คยอดใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน AIS eService สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store Google Play และ Windows Phone Store สามารถเช็คยอดเงินรอบปัจจุบัน เช็คเน็ตคงเหลือ นอกจากนั้นยังสามารถทำรายการอื่นๆได้อีกด้วย เช่น ชำระค่าบริการ เติมเงิน เปลี่ยนแพ็กเกจ และดูข้อมูลการใช้งาน ง่าย สะดวกสบาย เช็คได้ทุกที่ทุกเวลา ลูกค้าเติมเงินก็สามารถใช้งาน eService ได้ อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ